ใต้ร่มกาสาวพัส ราชธานีแห่งแคว้นโกศล ในหมู่สาวกซึ่งตามเสด็จพระผู้มีพระภาคไปตามชนบทต่างๆแห่งแคว้นโกศล ระหว่างหิมาลัยบรรพตกับลุ่มแม่น้ำคงคาตอนต้น จนกระทั่ง มาใกล้เมืองสาวัตถีราชธานีของแคว้นนี้โดยลำดับนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งร่างสูงใหญ่ สังเกตได้ว่าแม้อายุจะยังไม่ถึงยี่สิบห้าก็คงไม่น้อยกว่านั้นเท่าไหร่นัก ท่านทอดจักษุพอประมาณถึงจะผิวกายคล้ำแสดงให้เห็นความเป็นผู้ตรากตรำยิ่งกว่าภิกษุอื่น แต่กิริยาที่เดินสำรวมตามพระผู้มีพระภาคไปเรื่อยๆนั้นบ่งบอกว่า ท่านเป็นผู้มีจิตสงบและพอใจในวิเวก ลักษณะที่ห่มจีวรและเกศาอันสั้นกว่าภิกษุทั้งหลายท่าน ส่อความเป็นผู้มาใหม่ในพระธรรมวินัยนี้ ชาวเมืองสาวัตถีพากันชื่นชมในข่าวเสด็จของพระผู้มีพระภาคเหล่าภิกษุ ในเชตวนาราม เตรียมปัดกวาดเสนาสนะและพระคันธกุฎีเป็นการใหญ่ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จถึงเมืองสาวัตถีแล้ว ออกจากประตูเมืองไปไม่ไกลนัก ก็ถึงเชตวนารามซึ่งอนาถบิณฑิกคฤหบดีสร้างถวาย ตามปกติ เมื่อพระองค์ประทับณเชตวนาราม เวลาเย็นชาวเมืองจะพากันถือดอกไม้ของหอมมาถวายสักการะบูชาและสดับพระธรรมเทศนาคนที่มั่งมีก็นั่งรถเทียมด้วยม้าทั้งเวลามาและกลับ เมืองสาวัตถีแม้จะไม่ใช่เมืองที่ตั้งอยู่ณลุ่มแม่น้ำคงคา เหมือนเมืองสังกัสหรือเมืองพาราณสีแต่ก็มีความเจริญไม่น้อยกว่าเมืองเล่านั้น เมืองพาราณสีมีท่าอาบน้ำเป็นขั้นลงไปสู่แม่น้ำคงคายาวเกือบถึงโยชน์เป็นเมืองที่ประชาชนในแคว้นต่างๆพากันเดินทางมาพักแรม เพื่อลงสนานกาย ในแม่น้ำคงคาซึ่งถือกันว่าไหลมาแต่สวรรค์ผ่านเศียรพระศิวะ จึงเป็นแม่น้ำศักดิ์ สามารถล้างบาปได้ บนฝั่งน้ำใกล้เคียงจะแลเห็นหมู่โยคีทรมานตนด้วยอาการต่างๆเมืองพาราณสี กลายเป็นบุญนครของผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ มีนักบุญจาริกพากันเดินทางมาแต่สีทิศ เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเสด็จจาริกสั่งสอนประชาชนไปในคามนิคมชนบท และราชธานีต่างๆทรงยับยั้งอาศัยเมืองสาวัตถีราชธานีของแคว้นโกศล เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี คือประทับณเชตวนารามของอนาถบิณฑิกคฤหบดี สิบเก้า ปี ประทับณบุพารามของวิสาขามหาอุบาสิกา หก ปี อาศัยความเป็นพระองค์ประทับณเมืองนี้นานกว่าที่อื่น และเมืองนี้ก็มีประชาชนคับคั่งเพราะเป็นเมืองหลวงของแคว้นอิสระ อันมีอาณาเขตกว้างขวาง จึงเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งไปมาของพวกพ่อค้ามหาชน ตลอดจนนักบวชในพระพุทธศาสนาที่เดินทางมาจากแคว้นต่างๆเพื่อถวายบังคม พระผู้มีพระภาค และนักบวชแห่งลัทธิอื่นๆก็มีมากที่พากันมาไต่ถามปัญหา ยิ่งกว่านั้น ยังมีเศรษฐีและ คฤหบดี ผู้ได้ฟังธรรมเทศนาของพระสาวกใคร่จะเฝ้าพระบรมศาสดา พากันใช้เกวียนนับด้วยจำนวนร้อยเดินทางมาบำเพ็ญกุศลสดับพระพุทธโอวาท เมืองสาวัตถี จึงกลายเป็นบุญญนครแห่งพระพุทธศาสนา ชั้นเดียวกับเมือง พาราณสี แคว้นโกศลมีพระราชาปกครองพระนามว่า พระเจ้าประเสนทิ ในที่บางแห่งเรียกชื่อแคว้นต่อท้ายพระนามว่าพระเจ้าประเสนทิโกล โดยปกติพระองค์ประทับอยู่นะ เมืองสาวัตถีราชธานี จะเสด็จออกตรวจตามชนบทในพระราชอาณาเขตบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ในอดีตการแคว้นโกศลกับกาสี มีพระราชาปกครองแต่ผู้เดียวดำรงพระยศเป็นมหาราช ตั้งราชสำนักอยู่นะ เมืองสาวัตถี แม้ในครั้งพุทธกาลก็ยังปกครองร่วมกัน แต่พระเจ้าประเสนทิได้ทรงมอบให้พระอนุชาต่างมารดาของพระองค์ ปกครองมีอำนาจอยู่ในเมืองพาราณสีราชธานีของแคว้นกาสี พระเจ้าประเสนทิโกลเป็นโอรสของพระเจ้ามหาโกล เมื่อยังอยู่ในวัยศึกษาได้เสด็จไปเมืองตักกศิลา นครหลวงแห่งแคว้นคันธาระพร้อมกับเจ้าลิชวีพระนามว่ามหาลิแห่งเมืองไพศาลี และเจ้าพันธุลบุตรมัลลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินารา เมื่อกลับจากศึกษาแล้ว พระราชบิดาก็อภิเษกให้ครองราชสมบัติ พระเจ้ามหาโกศลยกพระราชธิดาซึ่งเป็นกนิษฐภคินีของพระเจ้าประเสนทิโกล พระนามว่าเวเทหิตให้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าแผ่นดินแคว้นมคธะ กับยกกาสิคามอันมีอาณาเขตกว้างขวางยิ่ง ตั้งอยู่ระหว่างแคว้นมคธะกับแคว้นโกศลให้แก่พระราชธิดาด้วย เมื่อสิ้นบุญพระเจ้าพิมพิสารและพระนางเวทเหหิแล้ว พระเจ้าชาติศัตรูผู้โอรสซึ่งครองแคว้นมคธะต่อมา ก็ถือว่า แคว้นกาสีเป็นของพระราชมารดาของพระองค์ ข้างพระเจ้าประเสนทิโกลก็ถือว่าแคว้นนี้พระราชบิดายกให้แก่น้องสาวของเราก็จริง แต่เมื่อนางสิ้นชีวิตแล้ว แคว้นนี้ก็ควรตกเป็นของเราผู้พี่ ลุงพระเจ้าประเสนทิกับหลานพระเจ้าชาติศัตรูต่างเกี่ยง แย่งกาสิคามและทำสงครามรบกัน เพื่อแย่งเขตแดนดังกล่าวนี้ ผลัดกันแพ้ชนะหลายครั้งหลายคราว พระเจ้าประเสนทิแพ้ถึงสามครั้งเสียพระฤทัยว่า แพ้เด็กปากยังไม่ทันสิ้นกลิ่นน้ำนม แต่ครั้งหลังที่สุด พระเจ้าประเสนทิโกลชนะจับพระเจ้าชาติศัตรูได้ เห็นว่าเป็นหลานจึงปล่อยไปเพียงแต่ริบไพร่ผลไว้ ความกระทบกระทั่งระหว่างแคว้นโกศลกับมคธะ และแคว้นมคธะกับวัชชี ซึ่งมีเมืองไผ่สาลีเป็นราชธานีเป็นเหตุให้พระราชาแห่งแควันนั้นๆต้องระมัดระวังความเคลื่อนไหวของกันและกัน ต้องส่งคนสอดแนมไปในแคว้นอื่นด้วยอุบายต่างๆดังเรื่องที่ปรากฏคือ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับที่ปราสาทของวิชาขามหาอุบาสิกาในบุพาราม ขณะเมื่อพระองค์เสด็จออกจากที่เร้นในเวลาเย็น ประทับนั่งณภายนอกซุ้มประตู พระเจ้าปเสนทิก็เสด็จไปเฝ้า ทันใดนั้นมีนักบวชและที่ต่างๆคือ ชฎิลเจ็ดคน นิครนเจ็ดคน อาเจลกเจ็ดคน เอกศาสกนิครเจ็ดคน และปริพาทเจ็ดคน รวมสามสิบห้าคน เป็นผู้ไว้ขนรักแร้ยาวและเล็บยาว ถือบริขารต่างอย่างเดินผ่านไปในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค นักบวชพวกนี้แท้จริงเป็นจารบุรุษซึ่งพระเจ้าปเสนทิโกลส่งไปสอดแนมเหตุการณ์ตามชนบทต่างๆกำลังเดินทางกลับมา พระเจ้าปเสนทิโกลใคร่จะทดลองพระผู้มีพระภาค จึงเสด็จลุกจากอาสน์คุกพระชานุลงข้างหนึ่ง ทำอัญชลีต่อนักบวชเหล่านั้น และประกาศพระนามของพระองค์ขึ้นสามครั้ง ครั้นแล้วหันมาทูลพระผู้มีพระภาคว่า นักบวชเหล่านั้นคงเป็นพระอรหันต์รูปใดรูปหนึ่งในโลก พระศาสดาทรงทราบดีว่าถ้าตรัสตอบว่า พวกนั้นไม่เป็นพระอรหันต์ ที่แท้เป็นคนหนาแน่นด้วยกิเลส ก็จะเป็นการยกพระองค์และเหยียบย่ำอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าจะยอมรับว่าพวกนี้เป็นพระอรหันต์พระเจ้าปเสนทิโกล ก็จะดูแคลนพระสัพพัญญุตญาณได้จึงครัดตอบเป็นกลางๆโดยธรรมว่า มหาบพิตร พระองค์บริโภคกาม ยากที่จะทรงทราบว่า คนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือไม่ ศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันนานๆความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยการงาน กำลังใจพึงรู้ได้ในเวลามีอันตรายและพึงรู้ได้โดยการนานๆปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนากันและต้องสนทนานานๆพระเจ้าปเสนทิโกลอัศจรรย์พระราชหาย รับรองความที่พระผู้มีพระภาคตรัสชอบแล้ว และรับว่านักบวชเหล่านั้นคือจารบุรุษ คนสอดแนมของข้าพระองค์ และกล่าวในทางศาสนาณเมืองสาวัตถีนี้พระเจ้าปเสนทิโกลและมหาชน ได้แข่งขันการถวายทานแด่พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ ด้วยวิธีเพิ่มของเคี้ยวของฉันที่หาได้ยากยิ่ง ขึ้นไปกว่ากันซึ่งในที่สุดพระเจ้าปเสนทิโกลเป็นฝ่ายชนะณเมืองสาวัตถีนี้ พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมโปรดโปฐปาทปริพาชก พร้อมด้วยบริวารสามพันคน ผู้พำนักอยู่ในมลิการามอันเป็นที่บอกลัทธิ มีต้นมะพร้าวเรียงรายอยู่รอบ มีศาลาหลังเดียว ให้โปฏฐปาตปริพาชกละความเห็นเดิมของตน ปฏิญาณตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต นอกจากนั้นยังมีพราหมณ์ คฤหบดี เดียรถีย์ ปริพาชกอีกเป็นอันมาก ซึ่งได้สดับพระธรรมเทศนาแล้วละลัทธิเดิมของตน ปฏิญาณตนเป็นอุบาสกบ้าง ขอบรรพชาอุปสมบทบ้าง ตามศรัทธา อนาถบิณฑิกคฤหบดีและนางวิสาขา ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้มีอุปการะมากที่สุด ตลอดเวลาที่พระศาสดาประทับอาศัยที่เมืองสาวัตถี ภิกษุสงฆ์นับด้วยจำนวนร้อยและพัน ได้อาศัยสองตระกูลนี้เป็นอยู่โดยมาก เฉพาะอนาถบิณฑิกคฤหบดี มีความรักและเกรงพระฤทัยพระผู้มีพระภาคอย่างยิ่ง แม้แทบทุกเวลาเย็นไปฟังพระเทศนาก็ไม่ไต่ถามปัญหาใดๆ ด้วยคิดว่าพระองค์เป็นกษัตริย์สุขุมารชาติ อย่าได้ลำบากเพราะการตอบคำถามของเราเลย เมืองสาวัตถี เป็นราชธานีที่นับว่ามีฐานะสำคัญ ทั้งในทางโลกและทางศาสนา เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปตามชนบทต่างๆชั่วคราว ในที่สุดมาประทับยับยั้งอยู่ณเชตวนารามอีกพุทธบริษัท คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา จึงพากันชื่นชมในข่าวนี้ และในวันต่อมาก็พากันมาเฝ้าสดับพระธรรมเทศนาตามโอกาสของตน